ดวงชะตา ปีมะเมียเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ได้ลาภได้เงินก้อนโตนะครับสำหรับเดือนนี้ปีมะเมีย
That little mouse, 'cause I'm an albatross.
สวัสดีครับติดตามต่อกันได้เลยครับสำหรับปีมะเมีย ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ในการออกงานออกสังคมมากขึ้นนะครับเราจะต้องรู้จักฉกฉวยโอกาสในการสร้างรายได้สร้างเงินทองให้กับตัวเองนะครับ เดือนนี้จะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภนะครับได้รับเงินก้อนโตอย่างไม่คาดฝันมาก่อนนะครับ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีหัวการค้าและทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ด จักเหนื่อยเรียกว่า เดินใส่เกียร์ห้าทำงานอย่างเต็มที่นะครับซึ่งก็ได้ผลดีนะครับจากการทำงานก็จะทำให้มีเงินเข้ามานะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะมีเงินเหลือเก็บสักเท่าไหร่เพราะคุณก็ใจใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ ทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋าไปได้มากเช่นกันทำนองที่ว่าได้มากก็ใช้มากนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์สินเงินทองเพราะว่า เข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นโดยไม่จำเป็นนี่แหละครับต้องระวังให้ดีนะครับเรื่องของคนอื่นต้องคิดให้ดีไตร่ตรองโดยใช้เหตุผลนะครับ โดยเฉพาะ เพศตรงข้ามจะนำปัญหามาให้คุณอย่างไม่คาดคิดนี่แหละครับต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งให้ดีนะครับมิฉะนั้นแล้วชีวิตอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ชีวิตครอบครัวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าคุณหรือคนรักหว่านเสน่ห์ไปแบบผิดที่ผิดทางจะนำไปสู่เรื่องผิดศีลธรรมจรรยาบรรณมาได้นะครับและยากต่อการให้อภัยกัน เอกสารสัญญาสำคัญที่ทำไว้จากเดือนก่อนนะครับจะส่งผลวุ่นวายตามมาถึงเดือนนี้นะครับ คุณผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วระวังเรื่องผิดใจกับวงศาคณาญาติของคนรักนะครับ ดังนั้นคิดไตร่ตรองรอบคอบใช้เหตุผลดีๆนะครับ พูดอะไรนี้ต้องคิดนะครับมิฉะนั้นแล้วจะเกิดปัญหาตามมาได้ ยืนยันครับ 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 ติดตามคลิปหน้า